จุดนี้คือจุดที่ สมบูรณ์แบบมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมคือว่ามันมี เกือบจะทุกสายพันธุ์บอนนะครับท่านผู้ชมครับผมมีตั้งแต่บอนกระดาษยักษ์แบบนี้แล้วก็ บอน เสน่ห์จันเขียว นี่ก็คือบอนเสน่ห์จันเขียวแล้วก็ตัดมาก็จะเป็น บอนเขียวครับท่านผู้ชมครับผมมีเยอะบอนมีเยอะมากเลยจุดนี้ครับแล้วก็ มี บอนแก้วนาม้าหรือว่าบอน จงอางใต้ใบสีเขียวครับผม นี่ผมใต้ใบสีเขียวแล้วก็จะมาอีกหนึ่งนิดครับผมก็จะเป็น แก้วนาม้าใต้ใบสีม่วง โอ้บอกเลยว่ามีเยอะเยอะมากๆครับพี่น้องจุดนี้ถือว่ามีเกือบจะครบเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็ ผมพาทุกท่านเข้าป่าอีกแล้วผมมาอยู่กับผมพรานไลท์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ ผม มีตันนะที่บ้านบอกว่า ในสวนที่ใกล้ๆกับที่น้าแกตัดยางมันมีบอนกระดาษอยู่ครับท่านผู้ชมครับผมซึ่งมันเป็นต้นใหญ่ๆต้นสีเขียวแล้วก็ผมจะพาทุกท่านไปเดินหาดูเผื่อว่าจะมีต้นที่ด่างสักต้นนะครับท่านผู้ชมครับผมซึ่ง ก็ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปตามสายห้วยสายนี้ผมอีกไม่ไกลนะผมปกติจะพารถไปได้แต่ว่าเส้นทางมัน เลอะนะท่านผู้ชมผมมันเป็นพวกขี้โคลนอะไรเวลาเราขับรถไปก็ลำบากครับผมเลยจะขอเดินไปตามเส้นทางสายห้วยนะครับท่านผู้ชมผมว่า เราจะเจอปันไม้อะไรที่สวยๆน่าสนใจก่อนหรือเปล่านะผมก่อนที่เราจะไปดูบอนกระดาษกันนะผมไปครับผมเราไปหาล้อมๆเลยครับผมผมก็ได้เดินเข้ามาในสายห้วยสายหนึ่งครับผมซึ่งก็ จะเป็นดง บอนนะผมเป็นดงบอนเขียวหรือว่าบอนแยรัด อาจจะเป็น สกุล บอนอะไรสักอย่างภาษากลางน่าจะเป็นจันเขียวหรือว่าอะไรสักอย่างละครับผม จะมีเต็มเลยครับผมในสายห้วยสายนี้มีเต็มมากแล้วก็นี่เลยครับผมมาเจอกับกล้วยหนึ่งต้นครับท่านผู้ชมครับผม นี่ครับผมดูที่ปลายใบนะครับผมจะเป็นสีขาวครับผม จะเป็นกล้วยด่างนะครับท่านผู้ชมครับผมเป็นกล้วยด่าง เป็นกล้วยป่าด่างครับผมดูลายนะครับผม จะออกเป็นเส้นเป็นเส้นเก่าๆมาตลอดนะครับผม นี่ก็เป็นใบอีกหนึ่งใบนะครับผม ก็จะเป็น เห็นไหมครับที่ปลายใบนะผมจะเป็นสีขาวสีขาวจะออกมาที่ต่างเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นสวยงามมากครับท่านผู้ชมผมดูครับ มองทะลุเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม ก็ต้นนี้ มีอยู่ สามสี่ ใบครับท่านผู้ชมครับผมนี่เห็นไหมครับผมก็จะเป็น ด่างเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นลายปลางนะครับท่านผู้ชมครับผม สวยมากต้นแรกเราก็มาเจอกับกล้วย ป่าด่างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินตามสายห้วยสายนี้ชมกันบรรยากาศริมสายห้วยไปก่อนครับพี่น้องทุกท่านเผื่อว่าเราจะเจอพันไม้อะไรที่น่าสนใจที่เรายังไม่เคยเจอหรือว่าแปลกใหม่บ้างนะครับผม ผมก็มาเดินหา บอนด่างนะครับท่านผู้ชมครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีให้พี่น้องได้ชมไหมครับวันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ จะพยายามหาให้เต็มที่นะครับผมเผื่อจะเจอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมสักต้นนะครับผมยังดีนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสายห้วยสายนี้ผมก็ได้เดินขึ้นไปนะผมสุดแล้วแต่ว่ามันสั้นแค่นิดเดียวครับผม ก็เราก็เจอกล้วยหนึ่งต้นนะผมซึ่ง ผมก็ไม่ได้ขุดกลับมานะผมผมก็ ไว้ให้เขาอยู่อย่างนั้นนะครับผม เพราะว่ามันด่างไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับผมแต่ว่ามันก็ด่าง แล้วก็จะออกกลับไปตามสายห้วยนะครับผมสายหลักเลยแล้วก็จะเดินขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เพื่อจะไปดูบอนกระดาษที่มีน้าคนหนึ่งได้บอกไว้ว่า มี ชาวบ้านนำช้างไป ล่ำไว้นะผมแล้วก็ช้างก็ได้กิน ต้นไม้บริเวณนั้นแล้วก็มีบอนกระดาษงอกขึ้นมาเผื่อว่าเราจะเจอบอนกระดาษสักต้น ผมก็จะพาทุกท่านไปลุ้นกันพร้อมๆเลยครับผม ก็วันนี้หมายที่มาก็ไม่ได้จะไปป่าลึกอะไรครับผมก็จะเป็น ริมสวนยางกับริมสวนผลไม้นะครับผม แต่ว่าจะเน้นบริเวณริมริมสายห้วยเพราะว่าป่ามันจะชื้น ไม้มันเลย มีความชุ่มชื้นและก็อุดมสมบูรณ์นะผม โอ้โหนี่ครับพี่น้อง กล้วยป่าด่างครับพี่น้อง ดูครับผม ใต้ใบจะเป็นสีแดงนะครับผมดูครับ สวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมสองต้นนี้เดี๋ยวจะขุดกลับไปด้วยครับพี่น้องจะเป็นหน่อครับผมโดยที่ ช้างกินนะผมโดยที่ตอนที่มันมีช้างเข้ามากินแล้วก็กล้วยเลยล้ม จะเหลือแต่โคนต้นแล้วก็ได้แตกหน่อขึ้นมาครับดูครับผม ลำต้นก็จะเป็น สีออกขาวๆม่วงๆดูที่ใบครับผมจะลายมากเลยครับ ถ้าใบจะเป็นสีม่วงแบบนี้บอกเลยว่าหายากครับแบบนี้ครับผมหายากมากเลยครับพี่น้องดูลายที่ใบนะผมจะลายมากเลยครับผม ใบที่ขึ้นมาแรกๆก็จะม่วงทั้งบนใบแล้วก็ทั้ง ด้านล่างใบจะม่วงนิดๆนะผมแล้วก็หน่ออื่นที่กำลังจะขึ้นมาด้วยครับผมบอกเลยว่าสองหน่อนี้ ผมจะขอขุดกลับไปนะผมเพราะว่ามันสวยงามมาก และก็หาชมได้ยากด้วยครับผมสีแบบนี้ครับผม ในกล้องผมอาจจะมองไม่ค่อยสวยครับผมแต่ว่าต้นจริงจะสวยมากเลยครับผม ดูครับผม ใบแรกครับผมจะขึ้นมาเป็นออกเหลืองๆนะผม ใบที่สอง จะลายคล้ายๆกับแดงอินโดเลยครับพี่น้อง หน้าตามันก็คล้ายๆอยู่ครับพี่น้อง หรือว่าจะใจครับพี่น้อง <laughs> ก็โอเคนะท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมก็จะขอเอา กลับไปสัก หนึ่งต้นดีกว่าผมเพราะว่าต้นต้นนี้มันเล็กแล้วก็ดูจากลำต้นแล้วผมว่าถ้าผมปาไปก็อาจจะหักได้ผมก็จะขอเฉพาะต้นนี้นะผมต้นนี้เพราะว่าดูจากโคนต้น จับมีราก มีรากแก้วรากอะไรออกมาเต็มแล้วแล้วก็ลำต้น ขึ้นมาสวย สวยงามมากต้นนี้จะปากลับไปนะผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะ ลงกลับแล้วก็จะไป จะไปดูบอนกระดาษกันต่อผมว่าจะมีต้นที่ด่างสักต้นไหมครับท่านผู้ชมครับผม ซึ่งผมก็ ยังไม่รู้ว่าสวนนั้นอยู่ที่ตรงไหนนะผมแต่ว่าน้าก็บอก ตำแหน่งมาแล้วก็ขอให้ไปเจอ ดงต้นบอนกระดาษก่อนนะผมด่างไม่ด่างก็ ให้เจอได้ดงได้ไปเจอดงก่อนนะผมให้เราได้มีโอกาสได้หานะผม โอเคครับผม แล้วก็ไปกันต่อเลยครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาตามเส้นทางนะผม ที่จะไปสวนข้างหน้า บริเวณที่ผมไปก็จะดูคล้ายๆกับเป็นป่านะผมแต่ว่า แต่จริงแล้ว จะเป็นสวนผลไม้กับสวนยางเยอะนะผมแต่มัน ดูกลมกลืนกับป่ามากเลยผมนี่ก็เป็นกระท่อมหนึ่งลูกด้วยครับท่านผู้ชมครับผมจะมีกระท่อมอยู่ ที่เวลาจะเอาสวนยางเข้ามากรีดยางแล้วก็เวลาฝนตกก็จะได้หลบฝนนะผม เมื่อก่อนนะผม จะมีเจ้าสวนเข้ามา ทำสวนเยอะมากแล้วก็เข้ามากรีดยาง อยู่หลายคนนะครับผมในนี้แต่ว่าตอนนี้ ก็ ไม่มีใครเลยครับพี่น้อง น้อยมากที่จะเข้ามามีอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะผมที่ยังเข้ามากรีดอยู่เมื่อก่อนเข้ามาผมว่า สี่สิบถึงห้าสิบ คนได้ครับผมจะมีกระท่อมอยู่เยอะมากเลยเมื่อก่อนครับผม เมื่อก่อนจะมี ทรัพยากรในบ่อยในคลองสมบูรณ์มากเลยครับพี่น้องมีปลามีกุ้งอะไรให้เราได้หาครับผมแต่มาสมัยนี้พอ มันเริ่มมามีคนเข้ามาเยอะแล้วก็มันก็เริ่มหมดไปนะครับผม ดูครับผมนี่เมื่อก่อนต้นยางพาราต้นใหญ่เลยครับผมเห็นไหมครับ รอยกรีดก็ไม่มีแล้วผมไม่มีใครเข้ามากรีดเลยครับพี่น้องนี่ก็เป็นเส้นทางที่ชาวบ้าน ช่วยกันขุดนะผมเข้ามาในสวนยาง ตอนนี้ก็เงียบเหงาเลยครับผม มาเจอต้นอะไรนี่ครับผม โอ้โหด่างสวยเลยครับพี่น้อง ด่างซีกใบเลยครับพี่น้องครับผม ว้าว นี่ครับผมใบนี้ก็ด่างครับผมด่างสองใบเลยครับพี่น้อง สวยมากครับท่านผู้ชมครับผมก็หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับ ต้น เปล้านกคุ้มมีความคล้ายอยู่มากครับผมแต่ว่า ไม่ใช่ต้นเปล้านกคุ้มนะผมและก็ไม่ใช่กล้วยไม้ดินด้วยผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผม แต่ว่า เขาด่างนะครับท่านผู้ชมครับผม นี่ครับผมเห็นไหมครับ เจอแล้วครับผมไม้ด่างต้นแรกของเราครับผมพี่น้อง แต่ว่ามันยังไม่ใช่ที่เราตามหาผมที่เราตามหาก็คือบอนกระดาษ เดี๋ยวก็จะเดินไปอีกนิดนะผม อันนี้จะแอบไว้นะผมค่อยกลับมาขุดไปปลูก ต้องแอบไว้มิดเดี๋ยวเผื่อคนเดินผ่านมาจะเอ็นเอาได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับพี่น้องน่าจะมิดแล้วครับผม เราไปกันต่อครับพี่น้องนี้ผมก็พาทุกท่านมาอยู่ หมอบครับพี่น้อง ใน ป่าบอนไอ้นี่นะครับผมบอนกระดาษหรือว่าบอนอุลานี่ครับผม ซึ่งมันก็จะมีกระจายอยู่ตัวครับผมด้านโน้นก็จะมี อันนี้ก็จะมีครับผม เดี๋ยวเราจะเดินดูนะครับผมว่า มันจะมีต้นที่ด่างสักต้นไหมครับผม กล้วยก็น่าลุ้นอยู่ครับผมกล้วยป่าที่เพิ่งจะงอกมาครับผมเพราะว่ามีร่องรอยของช้างที่เพิ่งกลับมากิน ต้นกล้วยต้นใหญ่ๆแล้วก็ ต้นเล็กๆผลของเขาที่ร่วงลงมาก็จะงอกขึ้นมาครับผม นี่ครับผม ต้นบอนกระดาษหรือว่าบอนอุรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา จะเดินหากันดูครับผม เผื่อว่าเราจะโชคดีนะผมจะเจอด่างสักต้น แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอไหมครับผมเพราะต้องวัดดวงกันนะครับ พื้นที่กว้างมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมที่รอยจะฟันเอานำช้างมาล่ำไว้นะครับผม ซึ่ง บอนก็ค่อนข้างจะมีเยอะแต่ว่า มันค่อนข้างจะตายไปหมดแล้วครับพี่น้องเลย ใบมันไม่ค่อยจะมีผมเลยหายากครับผม กะว่าน่าจะประมาณอีกสัก ผมว่าสักยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนก็ น่าผมจะน่าจะกลับมาหาดูสักรอบนะผมเผื่อว่า จะมีต้นที่ด่างสักต้นเพราะว่า ทั้งบอนทั้งกล้วยครับผมหอกเต็มเลยครับผม เห็นไหมผมจะเป็นบอนมากเลยใบเขียวๆนี้จะมีบอนอยู่เต็มเลยครับพี่น้อง เต็มมากเลยครับผม เผื่อว่าโชคดีจะเจอต้นที่ด่างสักต้น แต่ว่าวันนี้เราก็หากันไปก่อนนะผม กล้วยก็กำลังจะหอกมาครับผมกล้วยกล้วยป่า ซึ่งก็ระยะเวลาก็ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบวันนะผมกล้วยถึงจะมาหาได้ก็ ก็มีโอกาสที่จะเจอกล้วยด่างด้วยครับพี่น้อง เดินเดินดูยังไงมันมันก็ไม่ด่างเลยครับท่านผู้ชมครับผมมันเขียวแบบนี้ทั้งนั้นครับพี่น้อง โอ้โห ผมเดินกัน บอกเลยว่า ครึ่งชั่วโมงได้แล้วผมในนี้ในสวนนี้นะผม มีแต่ใบเขียวๆครับพี่น้อง น่าจะไม่เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้บอนกระดาษด่างของเราครับผมแต่ว่า มันมีเยอะมากผมหากันตัวแล้วครับผมนี่ก็นี่ผมจะเป็นแบบนี้เลยครับผม เขียวตั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับผมดูใบครับพี่น้อง ใบจะใหญ่ๆตั้งนั้นแต่ว่ามันไม่ด่างครับพี่น้อง เออเผื่อว่าจะเจอต้นที่ด่างสักต้นแต่ก็ไม่เจอแล้วผม จุดนี้คือจุดที่ สมบูรณ์แบบมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมคือว่ามันมี เกือบจะทุกสายพันธุ์บอนนะครับท่านผู้ชมครับผมมีตั้งแต่บอนกระดาษยักษ์แบบนี้แล้วก็ บอน เสน่ห์จันเขียว นี่ก็คือบอนเสน่ห์จันเขียวแล้วก็ตัดมาก็จะเป็น บอนเขียวครับท่านผู้ชมครับผมมีเยอะบอนมีเยอะมากเลยจุดนี้ครับแล้วก็ มี บอนแก้วนาม้าหรือว่าบอน จงอางใต้ใบสีเขียวครับผม นี่ผมใต้ใบสีเขียวแล้วก็จะมาอีกหนึ่งนิดครับผมก็จะเป็น แก้วนาม้าใต้ใบสีม่วง โอ้บอกเลยว่ามีเยอะเยอะมากๆครับพี่น้องจุดนี้ถือว่ามีเกือบจะครบเลยครับผม ส่วนมากที่เจอนะผมจะเป็น พวกเสน่ห์จันเขียวต้นใหญ่ๆนะผมดูครับผมกับบอนกระดาษ นี่ครับผมนี่ก็เป็นเสน่ห์จันเขียวนะผมดูหัวนะผม หัวใหญ่ ใหญ่กว่ากำปั้นผมจะอีกครับพี่น้องใหญ่มากหัวนี้ <laughs> ดูต้นนะผม นี่ก็อีกต้นนะครับผมนี่ก็ความสวยงามของกอซันเขียวนะผม ดูครับผมเป็นดอกเยอะแล้ว นี่ความอุดมสมบูรณ์นะผมดูความชุ่มชื้นจะมีไกลมด พวกมดพวกไกลขึ้นอยู่เต็มใบนะผม ก็บริเวณข้างๆก็จะเป็น บอนกระดาษนะผมบอนกระดาษยักษ์แต่ว่ามันไม่ด่างครับพี่น้องผมเดินหากัน ตัวแล้วนะครับผม ไม่เจอเลยครับพี่น้อง ความหวังมาคือวันนี้มาหาบอนกระดาษนะครับผม แต่ว่า จะเจอก็มัน เขียวๆแบบนี้มันไม่ด่างเลยครับพี่น้อง คงจะหากันตัวแล้วครับผมเดี๋ยวก็คงจะเดินกลับแล้วครับ เราก็ทำไม่เจอ โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้ก็ เวลามันก็ล่วงเลยไปประมาณบ่ายสามแล้วผมก็เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ กลับไปปลูกกล้วยป่ากับ ต้นอะไรไม่รู้ที่ด่างให้พี่น้องได้ชมนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปกันไปเพียงเท่านี้ครับผมก็หากท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ก็ขอฝาก เข้าไปติดตามแล้วก็ กดติดตามกดถูกใจให้กับเพจพรานไลท์ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยรับชมและติดตามชมผมมาโดยตลอดเลยนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมกลับมาถึงรถแล้วก็ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม